ก็เห็นปฏิปทาในปัจจุบันก็ดี เห็นความเป็นมาต่างๆในปัจจุบันก็ตาม อาจจะคิดว่าตอนบวชใหม่ๆควรจะเป็นพระที่มีการเคร่งครัดมัธยัสถ์มาก เพราะว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปาน คำว่าลูกศิษย์หลวงพ่อปานในบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็จงอย่าคิดว่าเหมือนหลวงพ่อปานทุกองค์ หรือว่าจะปฏิบัติคล้ายคลึงหลวงพ่อปานทุกองค์ก็หาไม่ ความจริงแล้วพระที่ปฏิบัติตามหลวงพ่อปานจริงๆนะมีไม่ถึง2%เพราะกล่าวด้วยความจริงใจนอกนั้นก็เป็นพระที่อาศัยบารมีกินทั้งนั้น แต่ถ้าว่ามีอาการเบ่งเวลาไปทางไหนก็บอกว่าพระวัดบรมโคคนก็มีความเคารพถือว่าเป็นศิษย์หลวงพ่อปาน อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ถือว่าหัวหน้าท่านดีแต่ลูกน้องจะดีเหมือนกันทั้งหมดไม่ใช่ แม้แต่ที่วัดท่าซุงนี่เองก็เหมือนกัน ก็จงอย่าคิดว่าท่านจะเป็นนักสมถวิปัสสนาด้วยกันทุกองค์ บางองค์ก็ยังถือว่าปฏิบัติถูกตามพระธรรมวินัยใช้ได้ก็มีอยู่ บางองค์ที่มีการเคร่งครัดมัธยัสถ์ในสมถภาวนาก็มีอยู่ก็ถือว่าใช้ได้ ก็แต่ว่าพระส่วนใหญ่ประกอบกับงานของวัดห่วงงานวัดเอาสนใจในงานวัดดี อาจจะมีบ้างที่ขี้เกียจจะมีบ้างหรือเปล่าก็มองไม่เห็น แต่ถือว่าทำงานกันตามหน้าที่รู้สึกว่าจะดีกว่าสมัยนั้นมาก กลัวความว่ามาพูดอาตมาเองก็แล้วกัน คนอื่นจะไปนินทาเขาทำไม ความจริงไม่ตั้งใจนินทาแต่ล่อเขาแล้ว ไม่ใช่นินทาเล่าสู่กันฟัง เมื่อสมัยที่บวชใหม่ๆก็มีผ้าห่มไม่ดี ผ้าก็เป็นผ้าดิบ เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็มีความรู้สึกว่าบวชเข้ามาประมาณ1 เดือน อารมณ์ของพระ1 เดือนนี่ความเป็นพระน้อยเต็มทีนอกจากระวังพระธรรมวินัย เพราะอะไรเพราะว่า เห็นอะไรมันดีหมด เห็นทรัพย์สินต่างๆมันก็ดีหมดเห็นสาวๆก็สวยหมด นี่ตอนเห็นสาวๆสวยหมดนี่มันจะดีมากเกินไป ก็มาคิดในใจว่าผ้าเหลืองไม่ได้ทำให้กิเลสหด ถ้าอย่างนั้นก็ลองปฏิบัติธุดงค์ดูธุดงค์13ในบรรดาท่านพุทธบริษัท มันไม่จำเป็นต้องเข้าป่าเข้ารกเสมอไปหรอก ไปถามหลวงพ่อปานนะบอกอยากจะปฏิบัติธุดงค์ตามแบบฉบับ ในธรรม วิภาคปริเฉท2จะทำได้ไหม ท่านบอกว่าทำได้ ท่านถามว่าเธอต้องการอะไร ก็ต้องการอันดับแรกเอกะธุดงค์นั่นหมายความกินข้าวเวลาเดียว สอง ติจีวรา ก็ใช้ผ้าสามผืนภาษาไทยดีกว่า เอาสองอย่างนี้ก่อนเพราะว่าปานบอกได้จะขึ้นให้ และท่านก็แนะนำในการปฏิบัติธุดงค์กินข้าวเวลาเดียว ใช้ผ้าสามผืนแต่ความจริงก็มีผ้าอาบน้ำฝนเพิ่มขึ้นมา ก็มีเป็นผ้าผลัดมาถึงเวลาวันโกนทีก็ซักซ้อมสบงจีวรใช้ผ้าอาบนุ่ง ย้อมก็ทีวันโกนก็ย้อมทีผ้าสมัยนั้นต้องย้อมเพราะสีตก ผ้าสีตกไม่ดีทำให้พระสีสวยเพราะสีผ้าตกเข้ามาในเนื้อพระ ลองกินข้าวเวลาเดียวอยู่1 ปี กินข้าวเวลาเดียวอาหารที่วัดบางโคเวลานั้นไม่ได้ฟุ่มเฟือยไม่ได้มากมายเหมือนกับวัดท่าซุงเวลานี้ มันก็เหมือนกับวัดท่าซุงเมื่ออาตมามาอยู่ใหม่ๆคือไม่ค่อยยังมีอะไรกิน หลวงพ่อปานยังต้องแกงหม้อใหญ่ๆหนึ่งหม้อหุงข้าวก็ทะข้าวก็ไม่พอกินบิณฑบาต แกงก็ไม่พอ กับข้าวที่กินกันฉันเช้าแล้วก็ต้องเก็บไว้เพล ก็ลงความเพลกับเช้ากินกับข้าวเหมือนกัน พอมาถือเอกาข้าวกับข้าวที่ถือว่าเป็นพื้นฐานก็คือหนึ่งปลาย่าง ปลาย่างกับน้ำปลา แล้วก็พริกแห้งบ้างพริกกินหนูบ้างอะไรก็ตามเท่าที่มีหั่นใส่ กินเป็นประจำอย่างนี้ทุกวัน บางทีมีผักบุ้งกับผักบุ้งมาต้มก็กินกับน้ำปลากับพริก พริกก็เผ็ดน้ำปลาก็เค็มผักบุ้งก็จืดๆก็ใช้ได้ แบบนี้1 ปี สังเกตดูแล้วว่ากิเลสมันตกไหม หรือว่าจะกินข้าวเวลาเดียวถือผ้าสามผืนก็ทำตัวเสมอกับพระต่างๆหรือว่าเกิดยังสมาคมกับท่านตามปกติเวลาที่ว่างจากการเจริญกรรมฐาน สำหรับกรรมฐานนี่ว่ากันปกติตั้งแต่วันแรก ก็เป็นนั้นว่ากินข้าวเวลาเดียว มา1 ปี สังเกตดูกำลังจิตใจ ทั้งที่เจริญสมาธิกรรมฐานด้วยสมัยแรกก็ใช้ภาวนาว่าพุทโธอย่างเดียว แต่ใช้กำลังวิปัสสนาญาณบ้างก็ไม่มาก ก็แต่ก็ทำแบบนกแก้วนกขุนทอง แต่ว่าภาวนาไม่เลิก ภาวนานี่ไม่เลิกแน่เดินไปเดินมาก็ภาวนา เป็นไว้แต่คุยกับเพื่อนคุยกับเพื่อนก็คุยไปเมื่อเลิกคุยก็ภาวนา เวลาไปบิณฑบาตก็ว่าอิติปิโสว่าเรื่อยไปจนกว่าจะกลับนึกในใจนะ อย่างนี้1 ปีกิเลสไม่ตกเลย มองดูสาวๆยังสวย มองดูเงินทองยังมีค่า ยังมองดูทุกอย่างท่าทางมันยังดี ก็นึกในใจว่าการถือเอกานี่ ก็กินข้าวเวลาเดียวบางคนก็ถือว่าเคร่งครัดมัธยัสถ์ แต่เนื้อแท้จริงๆแล้วก็กิเลสจะท่วมหัวตามเดิม ต่อมาเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่าหลังจากนี้ไปเราจะไม่กินของคาว จะเรียกว่ากินเจหรือกินเจก็กินอะไรก็ตามใจเถอะ ขึ้นชื่อว่าของคาวไม่กินแต่ก็ไม่บอกชาวบ้านให้ทราบ ว่าถ้าบอกแล้วเขาจะทำมาลำบากแล้วว่าบิณฑบาตมาแล้วอะไรก็ตามที่มันเป็นของคาวเราก็ไม่กิน นั่งกินรวมวงกับพระธรรมดาธรรมดาว่าจะแยกไปไหน เลือกกินในของที่มันไม่มีคาว ขณะที่ไม่กินของคาวนั้นใช้เวลา3 ปี ก็ยังกินข้าวเวลาเดียวตามเดิม ในที่สุดกิเลสก็ไม่ตก สาวก็ยังสวยเงินก็ยังมีค่า วัตถุต่างๆก็ยังมีค่ามากสวยสดงดงาม ก็เลยมีความเข้าใจว่าการที่เราบำรุงปฏิบัติทางกายแบบนี้ ตามในองค์สมเด็จพระจินสีท่านทรงตรัสว่าการมรรคผลไม่ได้เกิดจากทางกายมันเกิดจากทางใจ แต่ว่ามีอะไรแปลกอย่างหนึ่งขณะที่ตั้งใจว่าจะไม่กินของคาว บังเอิญวันหนึ่งในระหว่างที่ยังกินไม่กินของคาวนั้นมีญาติโยมเขาถวายข้าวต้ม เครื่อง เขานิมนต์ทั้งวัด จะไม่ฉันก็เกรงใจเขาจะฉันก็คิดว่ามันเสียสัจจะเขาบอกว่า เอางี้ก็แล้วกันเจ้าข้า โปรดสักชามนั่นเถอะ ถึงแม้ว่าจะถือว่าไม่ฉันของคาวโปรดสักชาม พอกินเข้าไปช้อนที่หนึ่งทำท่าอืด พอช้อนที่สองอาเจียนทันทีอาเจียนอย่างหนัก ญาติโยมตกใจต้องหาของไม่มีคาวมาให้ พอพ้น3 ปีไปแล้วก็กินของคาวตามเดิม อีตอนที่ถือเอกาด้วยไม่กินของคาวด้วยบรรดาญาติโยมทั้งหลาย กิเลสมันก็ดีตามเดิม ยังไม่ไปไหนเลยสาวสวยก็ยังสวยตามเดิมเงินมีค่าก็ยังมีค่าตามเดิม วัตถุต่างๆก็ยังสวยสดงดงามตามเดิมอารมณ์ต่างๆไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนัก เป็นไว้ว่าจะคุมด้วยกำลังของภาวนา หรือพิจารณาบ้างในบางโอกาสเท่านั้นเอง ก็เป็นนั้นว่าปฏิปทาเดิมจริงๆนะแล้วก็สำหรับการปฏิบัติตัวก็เหมือนกันพระท่านนั่งคุยที่ไหนไปที่ไหนก็ไปด้วยกัน เว้นไว้แต่เวลาอยู่แล้วก็อยู่ในป่าช้าของเราตามปกติเราออกมาก็คุยสนุกสนานตามปกติธรรมดา ไม่แสดงตัวว่าฉันกับเธอนะไม่เหมือนกันนะ ตัดมานะตัวนี้ออกไป ต่อมาก็มีความรู้สึกทางใจว่าเรานี่คงไม่สามารถชนะกิเลสแน่ ถ้าไม่ชนะกิเลส เราจะอยู่หรือเราจะสึกในเมื่อเราออกพรรษาไปแล้ว ก็มานั่งปรึกษากันสามองค์ ว่าถ้าเราอยู่ต่อไป เราก็ขาดจากงานที่เราเป็นลูกจ้างเขา นี่เราลาเข้ามาเพียงแค่ไม่กี่เดือนเวลานี้มันก็ครบแล้ว ถ้าหากว่าเราเกินเวลาไปถ้าเราสึกไปเขาก็ไม่จ้างเรา ถ้าเราจะอยู่ถ้าอยู่ไม่ตลอดมันก็ไม่ดีเหมือนกัน เวลานี้กิเลสทุกอย่างมันก็ห้ามหันเราเราไม่อยากกิเลส ถ้าอย่างนั้นเอาดีเอางี้ดีกว่าเราสึกกันดีกว่า สึกไปหากิเลสอยู่กับกิเลสให้มันช่ำใจให้มันเบื่อกิเลสเพื่อการเข้าถึงกับกิเลส ในเมื่อเราเบื่อกิเลสแล้วค่อยบวชใหม่ ปรึกษากันตอนเช้า พอดีตอนเช้าหลวงพ่อปานท่านก็เดินผ่านมาถึงหน้าบันได แล้วก็ไม้เท้าเคาะบันไดป๊อกป๊อกป๊อกหันไปหาท่านยกมือไหว้ แต่บอกว่ายังไง จะไปหาไปเป็นขี้ข้ากิเลสอย่างนั้นหรือ มันไม่มีทางชนะมาหรอก ออกไปแล้วนอกจากตัวเราคนเดียวเราก็ห่วงขันธ์ห้า ต่อไปไม่ช้าในคุณระหว่างที่บวชที่นี่มีผู้หญิงเขาจองหลายคนนะ สามองค์เนี่ย แต่อย่านึกว่าฉันเป็นพระแก่ฉันไม่รู้ฉันรู้ว่าใครเขาจองเธอหลายคน แต่ที่เขาจองเธอหลายคนนะสักคนหนึ่งในจำนวนนั้นอาจจะชนะใจเธอ เมื่อเขาชนะใจเธอแล้วเธอก็แต่งงานเขา แต่งงานก็เลยเป็นขันธ์10คนเดียวขันธ์5สองคนเป็นขันธ์10ต่อมาลูกออกมาก็เป็นขันธ์15ลูกมาอีกก็เป็นขันธ์20เพียงแค่ขันธ์5อย่างเดียวยังมีทุกอย่างนี้จะต้องการขันธ์20 30 40ขันธ์มันจะมีความสุขได้ยังไง ความห่วงใยที่คิดว่าจะตัดกิเลสแต่มันตัดไม่ออกกิเลสมันพอกมากขึ้นตัดสินใจเองก็แล้วกันนะ ว่าอยากจะเป็นอิสระและอยากจะเป็นขี้ข้าเขาต่อไป ท่านพูดแล้วท่านก็ยิ้มท่านก็เดินกลับ แล้วก็นึกในใจว่ามีเมียแล้วก็มีเป็นขี้ข้าเมีย มีลูกแล้วก็เป็นขี้ข้าลูกไปไหนไม่มีอิสระบวชต่อไปดีกว่า เมื่อมันทนไม่ไหวจริงๆแล้วก็สึก แล้วเรารับจ้างที่เดิมไม่ได้แล้วก็ทำมาหากินปลูกผักปลูกหญ้าไปตามเรื่องตามราวก็แล้วกัน ฐานะก็พอมีอยู่บ้างมันไม่ร่ำไม่รวยก็ช่างมันเถอะมีพอกินไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ก็ตัดสินใจอยู่ อันนี้เป็นเรื่องราวปกติธรรมดาธรรมดานะญาติโยมนะ จะเป็นนึกว่าพระที่กินข้าวเวลาเดียวเดียวเคร่งครัดดีกว่าพระอื่นอย่าไปคิดนะ แต่องค์อื่นนั้นอาจจะดีก็ได้ แต่ว่าพวกพูดนี่กิเลสมันท่วมหัวมาแล้วกินข้าวเวลาเดียว ถ้าถามกินเจประเภทที่ไม่บอกชาวบ้านเนี่ยมันพิลึกพิลั่นละ กับข้าวที่ก็ให้เขาหามาให้เขาใส่บาตรมาให้บางทีมันก็มีข้าวทั้งหมดทำยังไง เอาน้ำปลากับหัวหอมมาเป็นกับข้าวหอมธรรมดานี่เป็นกับข้าวกินเป็นปกติ อย่างนี้กิเลสมันยังไม่หดเลย อะไรจะถือมังสวิรัติว่ากินเจจริงๆกิเลสมันจะหดได้ยังไงเขาทำกับข้าวเวลานี้มันดีมากกับข้าวเจนี่ บางทีไม่รู้ว่าเจ แหมมีอะไรหลอกเป็นหมูบ้างเป็นเนื้อบ้างเป็นไก่บ้าง ตักไปพับอ้าวนี่มันไม่ใช่นี่ว่ามันของปลอม รวมความว่าคนอื่นอาจจะลดได้แต่อาตมามันไม่ลด ก็ตัดสินใจว่านับแต่นี้ปัดนี้เป็นต้นไป เราออกธุดงค์กัน ธุดงค์ในวัดเราก็ทำแล้วหนึ่งใช้ผ้าสามผืน สองเอกา บางครั้งแล้วก็ถือเนสัชชิ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรรมฐานก็ทำแล้วเป็นปกติ กิเลสมันยังไม่ลดไปสักตัว ราคะความรักมันยังมี โลภะความโลภมันยังมี โทสะความโกรธมันยังมี โมหะความหลงมันยังมี มันยังมีตัวอยากจึงตัดสินใจธุดงค์ พรรษาที่สองตัดสินใจธุดงค์พ่อปานก็ฝึกธุดงค์ให้ แล้วก็ถามว่าเธอจะธุดงค์อย่างปกติหรืออุกฤษ ก็ถามว่าปกติเป็นยังไงขอรับถ้าบอกปกติก็เดินไปตามหลังบ้าน หลักกฎตามหลังบ้านชาวบ้านเขาก็ใส่บาตรถ้าอุกฤษจะต้องเข้าป่าลึก ถ้าดีไม่พอเทวดาไม่ให้เข้ากิน ถ้าวันไหนคืนไหนจิตใจเราบริสุทธิ์ช่วงเช้าเทวดาจะใส่บาตรให้ เลยตัดสินใจบอกว่าผมต้องการอุกฤษครับทำมันอย่างจริงๆเอาจริงๆท่านก็เลยฝึกธุดงค์ให้อันดับแรก ก็ฝึกธุดงค์ในป่าช้า หาทางบิณฑบาตกับเทวดา โอ้แต่หากินกับเทวดาในบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายมันยากจริงๆเอาบาตรไปแขวนกับต้นไม้แล้วยืนหลับตาพักหนึ่งภาวนาภาวนาตามความต้องการ พักใหญ่ๆเปิดบาตรดูมันจะมีบาตรเปล่าต้องกินข้าวคนอื่น ทำแบบนี้มาประมาณ15 วัน ต่อมาเป็นวันที่16หรือ17จำไม่ได้ หลับตาภาวนาเฉยๆเพราะจิตเป็นสุข ความจริงไอ้วันแรกๆแต่มันทำไม่ถูกก็คิดว่าเมื่อไรเทวดาจะมาเมื่อไรเทวดาจะมาภาวนาไปคิดถึงเทวดาไปจิตมันฟุ้งซ่าน ที่วันนั้นตัดสินใจตามนี้เทวดาจะมาหรือไม่มาก็ช่างเถอะฉันก็มีข้าวกินจากพระอื่นก็บิณฑบาตมาให้ก็ทำใจสบายจากอานาปานุสติ แล้วก็เจริญพุทธานุสติ เห็นภาพพระพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็น ที่ท่านเคยแสดงปรากฏ สวยอารามมากโอ้โหแท่นใหญ่พระเร่อยิ้มแฉ่ง ริมฝีปากแดงผมดำ สวยสดงามมีคนปฏิบัติอยู่คนหนึ่งชื่อพุทธ ท่านเรียกมหาพุทธมหาพุทธ เห็นท่านก็ดูท่านเพลินชื่นใจ เดี๋ยวได้ยินเสียงฝาบาทดังก้ง ท่านมหาพุทธก็บอกว่าคุณลืมตาได้แล้วเทวดาใส่บาตรแล้ว วันนี้คุณทำถูกทำอย่างนี้ต่อไปทุกวันนะจะไม่พลาดจากการได้กินข้าวจากเทวดา พระภาพท่านก็หายไป พอลืมตาขึ้นมาเปิดฝาบาตรดูมีข้าวในบาตรสีเหลืองๆน้อยๆ และมีดอกไม้ที่ไม่เคยเห็นมาในการก่อน มีอยู่หนึ่งดอก เอาข้าวมากินมันมีรสหวานน้อยๆมีอารมณ์ชุ่มชื่น ตอนนี้ก็ได้ท่าแล้ว ได้ท่าวันหลังต่อมาก็ใช้วิธีแบบนี้หลับตาพับ ไม่สนใจและกับใครสนใจกับพระพุทธเจ้าอย่างเดียวภาวนาพุทโธให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ ถ้านึกถึงภาพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็น ตอนนี้ตอนแรกท่านมาเห็นตอนหลังเรานึกเห็นเอาเอง นึกเห็นเอาเองจิตก็เห็นภาพชัดเจนเหมือนกับที่ท่านมาให้เห็น พอได้ยินเสียงฟ้าบาดกงก็ยกมือไหว้พระพุทธเจ้าเสร็จลืมตาขึ้นมามีข้าวตามเดิม ซ้อมอย่างนี้อยู่ในป่าช้า15 วัน ถ้าถามว่าในยามปกติหลังจากนั้นกับพระอย่างอื่นก็เล่นกับเขาธรรมดา เขาคุยสนุกเราก็คุยสนุกเขาแบบไหนแล้วก็แบบนั้นก็ถือว่าแค่ใดก็แค่กัน เวลาปกติก็เป็นเวลาปกติ หลังจากนั้นมาครบ15 วันเสร็จท่านส่งไปที่ป่าโน่นป่าศรีประจันอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี สามองค์ไปซ้อมกันที่นั่นท่านบอกว่าอีกคราวนี้แหละแกถ้าแกไม่ได้กินข้าวเทวดาไม่ให้แกก็ไม่ต้องกินอะไร